เปิดเผยได้ครับ มันไม่ใช่เป็นคดีที่มันคดีดังหรือว่าคดีอะไรทั่วไปนะครับ FC ถูกต้องไหมครับ ตอนนี้มันก็กำลังไลฟ์สดนะครับใส่ร้ายพวกเราอยู่นะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่เป็นไรครับ ผมรู้ว่าคุณหน้าแตกพวกคุณหน้าหงอยกลับมาผมเข้าใจ นะครับ ว่าพวกคุณมาไกลเสียเวลาหน้าหงอยกลับมาผมเข้าใจ รับไม่ได้นะครับ กับการที่ประทับรับฟ้องรับไม่ได้ใช่ไหมครับ ก็กูบอกแล้วว่าให้มึงอย่าไปขู่ตุ๊กแกครับตุ๊กแกทักเนี่ยคำโบราณหมายว่าตุ๊กแกทักเนี่ยนะครับ มันเป็นเรื่องที่เป็นลางที่ไม่ดีเหมือนเราออกจากบ้านแล้วจิ้งจกหล่นใส่หัวเราเนี่ยนะครับ หรือว่าหล่นตกใส่หน้าเราเนี่ยเป็นคำโบราณ นะครับ เพราะฉะนั้น เหตุการณ์ในวันนี้นะครับ ไม่มีใครเอาเรื่องในศาลมาพูดนะครับ อ้าวก็ศาลทำรับฟ้องเราพูดตามความจริงเราไม่ได้ใส่ไข่เอาจริงไหมล่ะ วันนี้นะครับ ที่เรามาเนี่ย เราก็ลุ้นถูกต้องไหมครับ พวกเราก็ลุ้นกัน FC เราก็ลุ้นกันว่าศาลจะประทับรับฟ้องหรือเปล่า ถ้าศาล ไม่ประทับรับฟ้องก็คือจบ จบแล้วไงครับ พวกเราประกาศกันมาต้องนานว่าเราจะสู้นะครับ เรื่องนี้ยังไงก็เข้าเข้าเข้า พวกเราก็รอลุ้นกัน ถ้าวันนี้นะคดีนี้ถ้าศาลไม่ประทับรับฟ้องสรุปเป็นไงครับ พวกผมทัวร์ลง ถูกต้องไหมครับ ผมทัวร์ลงทนายไทยทนายโชคพี่แดงอิสระที่มาเนี่ยที่มาต่อสู้กันที่มาเนี่ย ทัวร์ลงครับ หาว่าหิวคอนเทนต์ ผมก็ต้องลุ้นดิครับ เพราะมันมีคนคอยซ้ำเติมอยู่ ฝั่งเรามันก็รอซ้ำเติมอยู่แล้ว ว่าหิวคอนเทนต์อยู่แล้ว ฝั่งนู้นมันก็รอซ้ำเติมอยู่แล้ว ถูกต้องไหมครับ การที่เรามาออกมาประกาศว่าศาลประทับรับฟ้องแล้วรับคำร้องแล้วเนี่ย พวกเราก็เฮสิครับ เพราะอะไรเพราะสิ่งที่เราลุ้นกันมาในระยะเวลาก่อนหน้านี้ เฮ้ยศาลมันจะรับไหมเราก็ฟังทนายพูด ฟังคุณนุนพูด ทุกคนก็มั่นใจว่ารับรับรับอ่ะ เราก็เอาไว้วันนี้เป็นไงเป็นกันนะแล้ววันนี้เราก็ได้รับฟังข่าวดีว่าศาลรับ ถูกต้องไหมศาลเขารับ เราก็มาบอก FC เราเพื่อความรู้ว่า FC เนี่ย ผมไปพูดตามแสนบางคนเนี่ย เขาก็รอดูว่าคดีนี้มันจะเป็นยังไง ถูกต้องไหมแล้วก็คดีนี้มันเป็นกรณีศึกษาให้กับ FC ว่าการที่เราไปแจกกล้วยไข่แบบนี้ไปเอ่ยชื่อเขาแบบนี้มันผิด มันผิด ให้แถยังไงให้คุณเอาทนายเทวดามาจากดาวพระศุกร์ กับเพ รับคาบแล้ว เพราะอะไรครับ เพราะมันมีคลิปหลักฐานเวลาที่คุณพูด มันไม่ได้ครับ เราคลิปก็ไม่ทัน จะเป็นส่วนตัว จะเป็นสาธารณะ ไม่ได้ นะครับสวัสดีครับพี่แอนไกลอ่านไลน์แล้วแม่เห็นไลน์แล้วผมไลฟ์สดอยู่ นะครับ ใครเข้ามากดไลค์ผมด้วยนะครับใครเข้ามากดไลค์ผมด้วยวันนี้ผมไม่เคยเอาเรื่องข้างในมาพูดผมแค่ออกมานั่งพูดว่า เฮลั่น ศาลประทับรับฟ้อง แสดงว่าอะไรครับแสดงว่ามันมีมูลความผิดถูกต้องไหมครับ ถ้ามันไม่มีมูลความผิดศาลท่านจะรับ ประทับรับฟ้องไหมครับ แค่นี้เองเราก็เฮกันแล้ว ผมไม่เคยเอารายละเอียดมาว่าอะไรยังไงอะไรยังไงเพราะผมติดตาม และคลิปที่มันให้กล้วยผมก็ดู แล้ววันนี้ผมก็ได้เข้าไปดูว่า เขาจะมาไม้ไหนเขาจะมาอะไรยังไงเราก็ได้รู้เราก็รู้ว่าเขาแท้ แต่ผมบอกไว้เลยว่า ทนายปลากระป๋องเนี่ยที่พวกคุณด่ากันเนี่ย ไม่ธรรมดาหรอก บอกไปให้นะครับ รอบหน้าเตรียมตัวให้ดีนะ รอบหน้าคิวเราแล้ว รอบนี้คิวพวกคุณไปก่อน นะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมพูดเนี่ยมันเป็นนิทานจากดาวอังคารนะครับเป็นสิ่งที่ผมสันนิษฐาน ให้ความรู้ FC ประชาชน นะครับคดีมันไม่ใช่คดีใหญ่โต มันเป็นคดีเล็กๆแต่พวกมึงทำให้เป็นเรื่องใหญ่เพื่อคอนเทนต์ มอบเลย รอบหน้ามามอบเลยรับสารภาพเลย เอาขันห้ามเลยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมกรรมใดที่ข้าพเจ้าได้ทำ ต่อทนายก็ดีต่อหน้าก็ดีรับหลังก็ดีที่รู้ก็ดีที่ไม่รู้ก็ดีมึงคานต่ำเข้ามาเลยมึงหมอบเข้ามาเลยว่าผมขอโทษมันก็จบ พร้อมเงินใส่พานมาอีก300,000ก็จบ นะครับ เดี๋ยวผม จะสายตรง หาทนายเลยดีกว่า นะครับ นะ FC ท่านเดี๋ยวสายตรงหาทนายเลย ให้ฟังจากทนายดีกว่าว่ามันเกิดอะไรขึ้นเราทำแบบนี้เรื่องนี้เราให้สังคมให้ประชาชนได้รับรู้ว่าการที่ไปแจกกล้วยใครแบบนี้มันผิดอย่าไปทำ อย่าไปเอ่ยชื่อใคร นะครับ อย่าไปเอ่ยชื่อใครเดี๋ยวฟังเลยฟังเลย นะโทรหาใครเข้ามากดไลค์ด้วยครับ กดไลค์ผมด้วยนะครับผมเต็มที่เรื่องนี้เสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้ในทางที่ไม่ใช่เรื่องของกูหรอกแต่กูเสือก ชัดเจนนะครับ ไลฟ์ชนกันไปแม่งเลย เข้ามาดูเยอะ เข้ามาดูเยอะ
เครียดเลย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับผม
ตอนนี้อยู่กับไลฟ์สดนะครับกับช่องคอยบอกจะแล้วนะครับอยากให้ทนายโชคนะครับ
อ๋อ ครับครับ
ให้ความรู้ข้อกฎหมายกับ FC ที่เขาติดตามเรื่องนี้นะครับว่า
เรื่องนี้
ครับเรื่องนี้ที่การที่ให้กล้วยใครแบบนี้มันผิดไหม ในกรณีนี้
ว่าอะไรนะขออีกครั้งหนึ่ง
อยากให้ทนายโชคนะครับพูดให้ความรู้ FC ของผมนิดนึงว่าในกรณีนี้ถ้าเราไปให้กล้วยใคร
อ่า
หรือเราไปหมิ่นใครแบบนี้ในกรณีนี้มีความผิดไหม แล้ววันนี้เป็นยังไงบ้าง
เป็นครับผม
เชิญครับเชิญครับพี่
อ่ากรณี ณีด่าคนอื่นว่าควย หรือให้กล้วยอะไรเงี้ยครับผมครับเป็นดูหมิ่นด้วยการโฆษณาครับผมครับ และอย่างวันนี้ศาลก็ คือจริงๆศาลท่านขอความร่วมมือมาว่าไม่อยากให้พูดเนาะ
ครับเราไม่พูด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 ครับ
ใช่แต่เรากำลังจะบอกข้อกฎหมายว่าผิดครับผมครับ
ผิดใช่ไหมครับแบบนี้
ควยผิดครับผมครับแน่นอน ครับผม
ก็ พี่โชคมีอะไรจะพูดกับ FC ไหมเพราะว่า FC ติดตามคดีนี้อย่างใกล้ชิด
ก็ตอนนี้ศาลนัดฟ้องอีกครั้งหนึ่งก็ปลายเดือนสิงหาคมครับปลายเดือนสิงหาคมเนี่ย ว่าตัว ตอนนี้ถูกเรียกว่าจำเลยแล้วนะครับผมเพราะว่าศาลประทับรับฟ้องแล้วนะครับผมครับอันนี้ก็คือไม่ได้ฟังเฉยๆนะให้ฟังข้อกฎหมายไม่เกี่ยวนะครับผมครับคือไม่อยากลงลึกก็คือว่า ก็เป็นจำเลยนะครับต้องมาศาลวันที่ปลายเดือนสิงหาคมที่ศาลนะถ้าไม่มาก็จะออกหมายจับครับผมครับ
ครับโอเคครับ
ครับผม
นะก็ขอบคุณทนายนะครับแล้วผมได้ข่าวว่าไอเป็นยังไงนะไอยังไงนะวันนี้ไออะไรยังไง
โอ้ย
โอ้ย โอเคครับทนายขอบคุณมากครับแล้วยังไงตอนเย็นยังไงก็เข้ามานะเอาว่าง
ครับ15 วันนะ ครับผมขออนุญาตพูดไม่เยอะนะครับผม
ครับครับครับโอเคครับ
ครับผมเพราะว่า ศาลท่านขอความร่วมมือมาท่านไม่ได้ห้าม
ครับครับ
พบกับกองทัพกระบะซิ่งอีซูซุ X Series
ท่านไม่ได้ห้ามนะ
ครับครับ ครับ
แต่ท่านขอความร่วมมือมาเฉยๆ
ครับครับ ได้ครับ
ครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เมื่อกี้ FC คนนี้นะผมไม่รู้ว่าปวดหรือเปล่านะว่าพี่ทีพูดน้อยก็บ้าก็ได้นะ ไม่ต้องพูดก็ได้นะคือไม่รู้ว่าปวดหรือว่าอะไรนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวจะไล่คนนี้หน่อย โตโยเหรอโตโยบางครั้งพี่ทีก็ต้องเงียบๆไว้บ้าง ถ้าผมเงียบพวกคุณจะรู้กันไหมล่ะ เรามาทำอะไรครับ เรามาทำอะไร แล้วผมเดินทางมาไกลไหม ฮะ ผมเป็นคนมีสัจจะนะถ้าคุณไม่อยากดูถ้าอยากให้เงียบไปดูนู่นช่องธรรมะไป พระสวดพระอภิธรรมนู่นไป ถ้าอยากดูแบบเงียบ ไปเลย ผมไม่ได้บังคับให้คุณดูช่องผมนี่คือช่องของผม ใช่ไหมล่ะ กูเสียเงินเติมน้ำมันมากูเสียเงินค่ากับข้าว กูทุ่มเทเต็มที่กับเรื่องนี้บางทีอ่ะมึงพูดคำนี้มาเนี่ยมันทำให้กูเนี่ยไม่ชอบเพราะฉะนั้นมึงไม่อยากดูมึงออกไป นะครับ เพราะมึงคนเดียวทำให้ FC เป็นแสนของกูเนี่ย FC กูเป็นแสนเขาอยากรู้ไงแต่มึงคนเดียวเนี่ยกูไม่ให้ค่าหรอกนะโตโยถ้าโตโยไม่อยากดูโตโยออกไป นะครับ กูเดินทางมากูมีค่าใช้จ่ายนะกูไม่ได้ขอเงินใครนะ เพราะฉะนั้นจะพูดจะจาอะไร ให้ระวังหน่อย FC ที่เขาอยากรู้ มึงไปสั่งให้แป้งเงียบไปไอ้โตโย ไป มึงไม่ไปสั่งมันเงียบล่ะ มึงเข้ามาพิจังว่าขอร้องมึงไปสั่งให้แป้งเงียบไป ไอ้แป้งไปสั่งมันให้มันอย่าด่าลุงอย่าด่าป้าไปมึงไปสั่งไปไอ้โตโย เข้าใจปะกูมาให้กำลังใจ อะไรที่ FC เขาติดตามเรื่องนี้อยู่ FC เขาอยากรู้ เราต้องให้ความรู้ นะครับ เพราะฉะนั้น การที่กูเดินทางมาเนี่ยนะกูมาทำงานด้วย แล้วกูก็ให้กำลังใจด้วยเพราะฉะนั้นโตโย นะครับโลกสวยไปไกลสวัสดีครับพี่นะครับสวัสดีครับ ถ้าผมไม่พูดพวกคุณจะรู้กันไหมว่าศาล ประทับรับฟ้อง ให้เงียบเหรอ เงียบเดี๋ยวพวกกูทัวร์ลงอีก เข้าใจปะถ้าเงียบพวกกูทัวร์ลงอีก หาว่าทำคอนเทนต์ เงียบไป ไม่พูด เดี๋ยวก็หาว่าพวกกูไปยอมฟาร์มอีก เดี๋ยวหาว่าทนายโชคยอมฟาร์มอีก นะโตโย มึงไม่อยู่โลกโซเชียลมึงอยากดูโลกสวยไปนู่นไปดูช่องธรรมะสวดมนต์นู่นไป นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับวันนี้ที่มาเนี่ยนะครับอยากให้ทุกคนเข้าใจว่าเรามา มันไม่ใช่คอนเทนต์หรอกผมเดินทางมากับพี่แดงเนี่ยเหนื่อยก็เหนื่อย นะครับไม่ใช่ไม่เหนื่อย นะครับเพราะฉะนั้นไอ้คนที่ ชอบว่าพวกกูทำคอนเทนต์ไม่อยากดูไม่ต้องเสือกเข้ามาดูช่องผม ช่องผมจะคุยกับ FC ของผมเท่านั้น ไม่ไปเดือดร้อนถึงใคร นะครับเพราะฉะนั้น ผมเนี่ยอารมณ์ดีครับไม่ใช่ผมไม่อารมณ์ดีแต่ผมอารมณ์ดีแต่ว่าบางคนบางครั้งไอ้คอมเมนต์แบบนี้นะครับแอดมินผมไปไหนครับน้ำตาลเปรี้ยวไปไหนครับถ้าน้ำตาลเปรี้ยวไปอยู่ผมจะเพิ่มแอดมินนะครับ ดูด้วยคอมเมนต์ไหนที่มันเข้ามาแล้วมันไม่ดีก็บล็อกหน่อย นะครับบล็อกนิดนึง นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ฝาก FC ทุกคนให้กำลังใจวันนี้ผมชอบที่ ทนายเราเนี่ยทำงานอย่างเต็มที่นะครับและผมบอกเลยว่าทนายอุทัยไม่ธรรมดา